สวัสดีครับ ผมชื่อเชครับ วันนี้จะเราจะมารีวิวรถเครนกับรถลงเทรลเลอร์ครับ อันนี้เรียกเป็นแมคโครกับรถไถครับ เอาเอามารวมกันเนี่ย ประกอบกัน
ในรูปมีรถตั้งหลายอย่างดูสิ
เด็กมาเลยครับ
เดี๋ยวพ่อขอดูก่อน อ๋อมีรถ อ๋อแมคโครโยกได้ รถดำนี่ไหนรถเครนที่เราได้ แล้วก็รถเทปูนอ๋อรถอะไรไม่รู้ อันนี้รถขนรถแข่ง สะอึก รถน้ำมัน รถถังขยะ อ๋อเดี๋ยว รถอะไรนะไม่
มันโต
เออ พี่อันนี้รถดับเพลิงอันนี้รถขนม้าอันนี้รถการ์ตูนเปล่า อันนี้รถขายของเปล่าอันนี้ รถเทรลเลอร์ขนเฮลิคอปเตอร์ อันนี้
เรียบเตอร์
อืม อันนี้ รถขนของ
ไร
รถขน รถแข่งอีกแล้ว
นรก
อ๋อนี้รถขนน้ำกัน อันนี้รถขนน้ำ รถน้ำอ๋ออันนี้รถเทรลเลอร์กับแมคโคร อ๋ออันนี้รถขนเรืออันนี้
ร รก
ขนรถถัง อันนี้รถขน
รก
ปืนเลเซอร์รถปืนเลเซอร์อันนี้เป็นรถ
ไม่ได้
รถดำขน
ไม่ได้
รถ
โล
เอออันนี้เป็นเลเซอร์ที่เอาเป็น
โล เด
อันนี้รถดำ
โล
ขนรถไฟ
เด โลเด
ครับอ่ะ
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ
เชฟยังไม่ได้สวัสดีเลยเชฟ
รับผมดูเจ็บครับเยี่ยมมาเลย ดูให้ดูนะครับ
อืม
อะไรครับ
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับอ่ะ
เจ็บไม่ได้
โอ้ย โอ้ยมือลื่นโอ้ยเฮ้ย มาเดี๋ยวพี่แกะให้เย้ แกะง่ายสามารถ
โอ้ย เย้
อ่ะ เดี๋ยวพี่เอาออกให้
ว้าย
นี่ไงมันลงได้ด้วย โอ้
ดี
ไปไปดูรถเครนก่อนดีกว่า ไหน ไหน อ๋อ
บาป เด็บเอาโลเจ
เดี๋ยวพี่เขาเล่นดูก่อนเฮ้ยออกได้ด้วย ไฟได้ หลุด
ป้า
บ้าอ่ะ
โอ้ป้า เย้ เด็กแล้ว โอ้ดื้อหรอวะ
หมุนได้ด้วย
เรือ
แล้วก็จะอันนี้ได้ด้วย
ปี
ให้กับเชทางนี้นะ พ่อเอาให้พ่อเอาไปให้เรียกอะไรที่
แบบนี้แหละ ทำตะเลิดเดี๋ยวก็หลุดอีก
ที่เดินลงรถนะ
มาหมุนได้ขี่ได้ด้วย
ปีปี
เนี่ยหมุนได้ด้วยนะ
โล
เฮ้ยเอ้ย อันนี้หมุนได้ อันนี้มันเอาขึ้น
โอ้เออ
ได้ไหม
โอ้ย
แมคโครลงเทเลอร์
แมคโครลงเทรลเลอร์ เชฟก็ลง ไปหัวทิ
โอ้แมคโครคว่ำ
หนูปั๊ม รถนี้จะไป ปีปี
เนี่ย
ต่อปี
มันก็จับได้
อ้อหลัง ปีปลา
เอ่อรถ ลงเทรลเลอร์นะครับ ลง เออ โหแบบนี้ก็ได้เพราะมันหมุนไม่ได้ แต่แมคโครลงได้ เนี่ย ลงได้
เอาขึ้นเทรลเลอร์ให้ดูสิครับ ขึ้นเทรลเลอร์ไงครับ
ที่จริงขึ้นเทรลเลอร์มันต้องขึ้นแบบนี้นี่เจ็ดนี่
เอาทำให้ดูสิ แมคโครมันทำยังไงเวลาขึ้นอึ๊บ มันใช้มือมันกดเทรลเลอร์ให้กระดก
ปี
ใช่ไหม
แต่มันหมุนฟึบแบบนี้ไม่ได้
ใช่ไหม มันต้องดันตัวเองขึ้น
ปีโรเด จำ ปีโร ตัวไม่โต
แต่แมคโครนี้มันฟึบฟึบแบบนี้ไม่ได้ ก็ต้องขึ้นแบบนี้เลย
ขึ้นเลยครับ
เอฟรับไอ
แต่มันนะ จับเอาไว้มันไม่โยกดิ แต่มันหมุนไม่ได้หรอ
เย่
เชฟจับเอาไว้มันไม่โยก
โอเย่
อะไรเนี่ยหักอีกแล้ว
ใส่ขึ้นใส่ขึ้นใส่ไงไหมนี่
แล้วพ่อใส่ให้ดู
ตรงนี้ไฟละตรงนี้
ใส่นี่เลย ล็อกไว้ นี่นะ คนก็เดินขึ้น
ยังไง
อ่ะเอาขึ้นเทรลเลอร์ใหม่เอาขึ้นเทรลเลอร์ใหม่ อ่ะ เอาขึ้นเทรลเลอร์ใหม่ ขึ้นเทรลเลอร์ใหม่
อุ้ย
นี่มัน
ไม่รู้
แล้วก็มาตรงนี้ไม่ได้นี่ เขาติด กาวเอาไว้
ไม่ได้
เออ ต่อ ต่อ ต่อยาก ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อู้
เชฟวางสิ
ได้แล้ว
เดี๋ยวพ่อกอดให้ดู
นี่ มันต้องที่จริงๆมันต้องด้านนี้
ได้มา นี่
นี่แหละรถเข็น รถลงเทรลเลอร์
เย้
เฮ้ย
ปล่อยลงทะเลแล้วก็ เฮ้ยตกไหม อ้าย
แต่ที่มั่ง
อ่าได้เชฟมั่ง
เกี่ยวเหมือนกัน อันนี้ก็เท่อันนี้ก็เท่แต่อันนี้มีล้ออันนี้อันนี้เท่กว่า แต่ที่สีเอี่ยมใหม่แล้วแหละ อันนี้อันใหม่คันใหม่ รถอะไรเนี่ยไม่มีหัวเลย โอ้ กระบะ เทรลเลอร์ รถเทรลเลอร์รถยนต์เทรลเลอร์
รถป่าไม้ รถป่าไม้มาแล้ว
รถป่าไม้
นี่
คันใหญ่กว่าเพื่อนเลย
นี่รถป่าไม้
โอ้ย รถเครนคันใหญ่กว่าเพื่อนเยอะไปเอามาด้วย รถแข่งไหม
ป้า นี่ยังมือไหล
ได้
เป็นไง
แล้วก็ แล้วก็
มามี มาไม่มี
นี่อันนี้ขี่รถรถขนมแบบแมคโดนัลล์เนี่ย แมคโครขุดรถแมคโดนัลล์ให้มัน
ว้าว นี่
อืม เอาออกได้แล้วน่ะ ขุดได้จริง อุ้ยขุดตัวอันนี้เลื่อนเลย ตรงนี้มันมีล้อ
เออพี่เปิดดูเลย
นึกว่าแต่อันนี้มันขยับได้
นี่เป็นไงพี่เปิดพี่ทำไง ดูสิ
เอาไปร้านแมคโดนัลล์ใช่ไหม เอาไปร้านแมคโดนัลล์ใช่ไหม ขอไม่ อ่ะ
โอ้เป็นรถบัสด้วย
รถบัส
เป็นรถเดิมสิ
รถเดิม
อ๋อนี่เป็นร้าน
ง่าย
เอามาให้ดูสิลูก ใกล้หน่อยครับ
ๆอือได้
รถใหม่
เชฟก็ทำได้ ทำได้ไหม แล้วก็ให้ยื่นให้แม่ดู
เออ
เปลี่ยนดิ
ได้
เปลี่ยนอีกแบบหนึ่งสิ เป็นยังไงวะ เอ้ยลองดูสิ แบบไหนวะ จำอะไร เอ้ยให้แม่ดูสิ โอ้โห สุดยอดเลย
อร่อย
อืม
แม่ เอ๊ะ
เออทำได้ อ่ะโอเค อุ้ย อุ้ยอยู่นี่ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เอ่อให้ผมเลยนะครับสวัสดีครับ
เชฟครับสวัสดีด้วยลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มันไม่ได้ครับ เนี่ยมาเลยน้องโตอยู่ครับ
ก็เลิกเล่นแล้วเลย
มาเลย ต้องเล่นแล้วนี่
ครับ
อ่ะ